เรามาพูดคุยต่อเนื่องนะคะ อีกหนึ่งท่านค่ะ กับคุณชัยยศจิวางกูรค่ะ จากบล.กรุงศรีมาดูภาพรวม ขออนุญาตดูทั้ง SET แล้วก็ mai เลยแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะคุณกัส
ครับผมสวัสดีครับ
ดู SET ก่อนนะคะ SET ที่วันนี้เหมือนจะพอจะหายใจหายคอขึ้นได้บ้าง หลังจากที่เราก็มีทั้งปัญหาสงครามรอบโลกเลย สงครามของไทยเองก็มีเรื่องของกัมพูชาที่ยังไม่จบ
ประเด็นก็คือ
ไม่มีความชัดเจนในตอนนี้
ว่าถ้าคุณจะดูดีคือเรา
รวมถึงเรื่องอะไรอีก
นะเร็วกว่าที่รัฐบาลประเมินไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าในทางการเมืองการ
ที่นั่งของครม. ก็ยังไม่รู้ว่าใครจะได้นั่งที่เก้าอี้ตำแหน่งไหน
ในหนัง
เหล่านี้ทำยังไงดีคะคุณการเราจะประคองเซตของเราต่อเนื่องไปได้มากน้อยแค่ไหนคะ
เนี่ย เองเพราะว่าตอนนี้เนี่ย เป็น การ
ก็ต้องบอกว่าตอนนี้มันหลากหลายปัจจัยจริงๆนะตามที่เรียนมาเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นสงครามข้างนอกสงครามข้างบ้านนะรวมถึงครมอีกนะฮะโอ้โหต้องบอกว่าเยอะจริงๆนะเพราะฉะนั้นแน่นอนนะครับรูปของตัว SET Index ช่วงนี้เนี่ยมันคงจะเป็นลักษณะของการ ซึมมากกว่า
อืม
นะครับคือจะหวังว่าแบบโอ้โหสถานการณ์แบบนี้หุ้นมันลงมาเยอะแล้วมันต้องเด้งแรงๆนะโอ้โหผมว่ามัน ยากแหละมันยากแหละต้องยอมรับอันนี้นะครับ
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สังเกตได้นะคือช่วงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงท้ายของไทย ESGX เนาะ
อ๋อ
แต่ว่าเรายังไม่เห็นเม็ดเงินของกองทุนเข้ามาแบบเป็นเนื้อเป็นหนังเลย
ค่ะ
เนาะครับปกติเนี่ยเวลาช่วงของ timing การซื้อพวกกองทุนลดหย่อนภาษีเนี่ยมันจะมาแล้วแหละฮะเนี่ยประมาณนี้แหละ
ท้ายๆเนี่ย
10 วันสุดท้ายอ่ะมันควรจะต้องมาละควรจะได้เห็นเม็ดเงินตรงนี้แต่ว่าโอ้โหต้องบอกว่าพยายามโฟกัสมาแล้วก็ยังไม่เห็นเนาะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยปัจจัยรอบด้านก็ดูแล้วเป็น
อืม
เหมือนทำให้นักลงทุนขาดความเชื่อมั่น
ค่ะ
นะฮะ ประกอบกับเม็ดเงินใหม่ที่จะมาช่วยหนุนก็ไม่ค่อยมีอีก นะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้
โฟต่างชาติก็หาย
<laughs> เพราะฉะนั้นมันต้องยอมรับแหละนะว่าภาพของการ
อืม
rebound เนี่ยมันคงจะจำกัดนะคงจะแบบหวังแบบโหขึ้นที30-40จุดอะไรเนี่ยผมว่าน่าจะเกิดขึ้นได้ยากนะยกเว้นเราจะมีข่าวดีจริงๆนะฮะ
ค่ะ อือหือ อย่างเช่นคุณการมองรอข่าวดีอะไรอยู่คะมีไหมแอบบอกหน่อยสิ <laughs> จะได้รอบ้าง
ก็อันแรกเลยก็ขอให้ผมมองผิดก็คือไทย SGX ขอให้มาเยอะๆอันนี้แน่นอนเนาะเพราะว่ามีเงินใหม่มายังไง
อ่า
SET ก็ควรที่จะต้องมีการปรับตัวขึ้นเนาะแล้ว
ค่ะ
ก็ยังเหลืออีกประมาณสัก2 สัปดาห์เนาะประมาณนี้นะฮะลุ้นกันมาลุ้นกันว่าจะมาจริงไหมแต่ว่าเท่าที่เช็คล่าสุดยังไม่มานะเท่าที่เช็คล่าสุดอ่ะอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องกนง.นะวันที่ 25ก็คือวันพุธหน้า
อ่ะมาลุ้นกัน ค่ะ อืม อือหือ
อันนี้ลงมา2ครั้งแล้วนะฮะครั้งนี้จะมีเซอร์ไพรส์ลงอีกสักครั้งหนึ่งไหมเดี๋ยวเราไปลุ้นกัน
ถ้าลงต่อเนื่อง
นะถ้าลงนะ
ถ้าลงต่อเนื่อง3ครั้งนี่เป็นประวัติศาสตร์ใหม่ป่ะคะเนี่ย
จะบอก ประวัติศาสตร์ก็คงไม่ใช่แหละแต่ว่าผมเชื่อว่าทางกนง.คงต้องพิจารณาหลายๆหลายๆด้านนะฮะคือตอนนี้เนี่ย
อืม
คือ ก่อนหน้าเนี่ยถ้าจำกันได้เนาะขนาดรัฐบาลมีความมั่นคงเนาะเพราะว่ามีทั้งเสียงเพื่อไทยภูมิใจไทยอะไรกันเข้ามาเนี่ยเนาะ คือตัวเลข GDP เรายังต่ำสองเลย ถ้าสมมติเกิดมีการ ขัดแย้งเกิดขึ้นเนาะแล้วมีการ ภูมิใจไทยไปในฝั่งของเป็นฝ่ายค้านเกิดขึ้นเนี่ยโอ้โหเสียงมันจะปริ่มมากอะ
ใช่ค่ะ
คือคุณเกินมาประมาณไม่เกิน20-30เสียงโอ้โหมันปริ่มมากๆจริงๆนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยลองนึกดูสิครับพวกนโยบายการกระตุ้นเศรษฐกิจถ้าคุณต้องผ่านสภาเนี่ย
อือหือ เหนื่อยกว่าเดิมเยอะ
โอ้ <laughs> นึกภาพออกเลยเนาะเออเนาะเสียงมากเนี่ยแน่นอนเวลาพวกนโยบายพวกนี้มันก็โหวตง่ายเนาะผ่านอนุมัติงบประมาณนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ถ้าคุณปริ่มๆเนี่ยโอ้โหถ้ามันเป็น
อืม อืม
เนาะ
ค่ะ
<laughs> มันก็เหนื่อยแหละเออเพราะฉะนั้นตรงนี้แน่นอนแล้วมันก็จะทำให้ภาพรวมของตัว index เนี่ยนักลงทุนก็จะขาดความเชื่อมั่นในจุดนี้ไปด้วย
อืม ค่ะ อันนี้ลุ้นไม่นานเท่าไหร่ใช่ไหมคะเพราะว่ามันพรุ่งนี้บ่ายสามเขาต้องตอบแล้วไหมนะหรือว่าจริงๆมันขยับได้อีกหน่อย
เออเนาะ จริงๆเหมือนผมเห็นข่าวว่า ทางภูมิใจไทยเขาตอบมาแล้วนะ
ฮะตอบว่าอะไรคะ มัวแต่ทำรายการ
<laughs> เหมือนว่าเขาตอบว่าก็ไม่คืนนะฮะไม่คืน
ไม่คืนมหาดไทยนะโอเค
<laughs> เดี๋ยวแต่ว่าตรงนี้ยังไงก็ให้ตามดูแล้วกันนะตามข่าวกันอีกทีหนึ่งแต่ว่าทีนี้เราไปโฟกัสที่กนง.
ค่ะ อืม
นะครับเพราะนั้นแน่นอนอ่ะโอ้โห แบบเนี้ยมันตัวเลข GDP ถ้ามุดเกิด ความมั่นคงของรัฐบาลมันปิ่มปิ่มอย่างเงี้ยโอ้โหมันก็ยิ่งหนักเลยนะเพราะนั้นตรงนี้ผมก็ อาจจะมีเซอร์ไพรส์ก็ได้อาจจะมีเซอร์ไพรส์
อืม
นะครับแต่ถามว่าเซอร์ไพรส์แบบนี้แล้ว SET จะขึ้นได้แรงไหมก็ต้องบอกว่าคงไม่ใช่คงไม่ได้แบบโอ้โหลดดอกเบี้ยปุ๊บต้องเป็น เขาเรียกสมการเดิมว่าลดดอกเบี้ยปุ๊บหุ้นต้องเด้งไปกี่จุดกี่จุดเท่านั้นผมว่ามองงั้นไม่ได้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนลงมาเพื่อประคองเศรษฐกิจมากกว่า
อืม ค่ะ
เพราะเราเห็นแล้วข้างหน้านี่โอ้โหมัน ทางมันขรุขระเหลือเกิน <laughs> ไม่ว่าจะข้างนอกก็รบกันอันนี้ยังไม่รวมมาเรื่อง tax นะยังไม่ได้คุยเรื่อง tax นะสงครามเนี่ย
นั่นสิ
เรื่อง tax เรายังไม่ได้คุยเลยไม่รู้สหรัฐเขาจะโอเคหรือยังไงกับเราก็ยังไม่รู้เลย
อืม
นะแล้ว
โอเค อ้าวเดี๋ยวลืมแนนทำปกติทำเซตงานลืมเลย
<laughs> ฟังแล้วเหนื่อยเลย
mai ล่ะคะเป็นยังไงบ้างคะคุณกัส
<laughs> อ่ะโอเค mai ตอนนี้ต้องบอกภาพรวมก็ยังไม่ได้ไม่ได้ดีมากนะครับเพราะว่า
แชร์พอจะแชร์หน้าจอได้ไหมคะ
เอาลืมผมลืมโทษทีครับโทษที
ค่ะ mai ก็เหมือนจะไปทางเดียวกันนะตอนนี้ไปทางเดียวกับ SET อยู่
เดี๋ยวขอให้ดู SET นิดนึงก่อน
ค่ะ
SET ก็ภาพเดียวกันแหละฮะเป็นภาพของการแกว่งตัวลงแบบนี้
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยถ้าเขายังไม่ทะลุกรอบตรงนี้ขึ้นไปเนี่ย ผมว่าก็ลุ้นยากนิดนึงนะซึ่งกรอบตรงนี้เนี่ยผมก็ให้ไว้ประมาณสัก1130คุณต้องผ่านให้ได้
โอเค
นะถ้าผ่านตรงนี้ไม่ได้ก็เล่นเหมือนเดิมคือขึ้นมาถึงโซนนี้ก็ขาย
ค่ะ
นะแล้วย่อมาโซนล่างก็ค่อยซื้อเล่นเด้งเป็นรอบๆไปเนี่ยถ้าสังเกตดูนะตามตัว
อือหือ
trend line ตัวเนี้ยมันจะย่อแล้วเด้งเห็นไหมฮะย่อแล้วเด้งมันจะเป็น
อืมค่ะ
step ตรงเนี้ยเพราะนั้นเราก็เล่นตาม step ในกรอบนี้ไปก่อน
อ่าก็หวังว่า โอเคค่ะ mai ล่ะคะ
โอเค mai ก็ภาพคล้ายกันนะ ก็ไม่ได้หนีจากกันมากนะครับก็เป็นภาพขึ้นแล้วย่อเหมือนกัน
อือหือ
รอบนี้ mai ควรจะต้องผ่านตรงนี้ให้ได้เนาะประมาณ240ตรงเนี้ยต้องผ่านให้ได้
ค่ะ
ถึงจะมีนัยยะ นะครับถ้าผ่านไม่ได้ก็ยังเหนื่อยอยู่
โอเค ได้ค่ะ
ครับ
เหลืออะไรนิดหน่อยขอถามตัวหุ้นหน่อยนะคะไปตัวแรกของ Warrix ก่อนค่ะ
ได้ครับ
Warrix เป็น mai เหมือนกันค่ะ
วอลเล็ตมีภาพการฟื้นตัวนะฮะมีภาพการฟื้นตัวแต่ว่าถามว่าชัดเจนไหมต้องรีบลุยเลยไหมก็ต้องบอกยังไม่ต้องรีบนะฮะเพราะอะไรครับเพราะว่าถ้าลองสังเกตดูเนาะถ้าราคาหุ้นเนี่ยเขายืนเตี้ยกว่าเส้นสีเหลืองหรือว่าเส้น10วันเนี่ย มันมักไม่ค่อยเด้งนะมันมักจะเด้งไม่
อือหือ
ค่อยเด้งไปไหนอะ
อือหือ
เนาะ ซึ่งภาพตอนนี้มันก็คือราคาหุ้นเนี่ยขึ้นมาละถึงเส้นสีเหลืองละเพราะนั้นตรงนี้เราต้องรอนิดนึง
ค่ะ
นะครับก็คือให้รอจะยืนตรงนี้แหละนะ 2.2 รอยืนดูให้มั่นๆนะฮะแล้วจะเล่นเด้งเล่นตามเนี่ยค่อยพิจารณาอีกทีนึง
อือหือ ค่ะเส้น
นะครับ
สีเหลืองนี้พี่กัสตีเส้นอะไรไว้นะคะ
ตัวเนี้ยเป็นตัว EMA นะฮะ EMA 10 วัตต์
อ๋อโอเคสู้อยู่ตรงนี้นะ
ครับ
โอเคค่ะอีก
นักลงทุนลองเอาไปใช้ดูก็ได้นะมันก็เป็นเหมือนเป็น
อืม
เงื่อนไขเบื้องต้นแหละนะว่าเราควรที่จะเข้าไป ลุ้น rebound ไหมอะไรเงี้ยนะครับ
อืมโอเคค่ะอีกตัวหนึ่งของ mai นะคะตัวซิก้าค่ะ
ซิก้าก็คล้ายๆกับ Warrix นะคือต้องบอกว่าเทรนด์มันไม่ได้เสียมากแต่ว่ามันก้ำกึ่งเนี่ยฮะใช่ไหมมันอีกนิดนึงอ่ะอีกนิดนึง
อืม
นะฮะเพราะนั้นผมคิดว่าอาจจะต้องรอยืนสัก 2.1.25 แล้วกันเอาชัวร์ๆ 1.25 ยืนได้แล้วเราค่อยไป follow
ค่ะ
นะครับส่วนซิก้าเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเล่นตามตัวราคา Bitcoin เนาะ
อืม
ส่วนใหญ่เท่าที่เห็นแต่ว่าตอน Bitcoin ช่วงนี้เหมือนจะย่อๆลงให้ดู
ค่ะ
เหมือนจะย่อๆลง
อ่า
มันก็เลยทำให้อาจจะไม่ได้มี catalyst เข้ามาช่วยราคาของเขาในช่วงนี้ด้วย
อือฮึโอเคค่ะมีคำถามจากทางบ้านเป็นฝั่ง SET นะคะตัวทูค่ะ
ดูเหมือนสัญญาณไม่ค่อยดี
เห็นเซ็ตย่อๆลงมา
ใช่วันนี้ไม่ค่อยดีนะวันนี้หลุดเส้น200วันลงมาเลย อันนี้ไม่ดีนะฮะอันนี้ไม่ดีถ้ามีอยู่เนี่ยอาจจะต้อง
อืม
พิจารณาเรื่องของการลดความเสี่ยงออกไปก่อน
ค่ะ
ลดความเสี่ยงไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวรอจังหวะรอบใหม่นะซึ่งเบื้องต้นเนี่ยก็มองไว้น่าจะลงมาถึงประมาณโซนนี้นะ ประมาณสัก 10.5 นะถึง 10.7 ประมาณนี้
ค่ะถ้าไม่มีของล่ะคะ
ถ้าไม่มีของรอก่อนครับ คือตามเงื่อนไขที่ผม เวลามาพูดให้นักลงทุนฟังเนี่ยก็คือหนึ่งเลยนะถ้าสมมติคุณเป็นสาย trading นะฮะ
อือฮึ
ถ้าคุณเป็นสาย trading เก็งกำไรถ้าหลุดเส้น10อย่างเงี้ย อันนี้ต้องหยุด
อือฮึ
แบบที่สองคือถ้าสมมติคุณเป็นลักษณะเล่นรอบระยะกลางหรือระยะยาวให้ดูเป็นเส้นสีฟ้าสีฟ้าตัวนี้จะเป็น50วันเนาะ
อ่าค่ะ
แล้วก็เส้นสีขาวตัวนี้เป็น200วัน พิจารณาเลยฮะถ้าเป็นระยะกลางให้ใช้50ถ้าเป็นระยะยาวๆก็ใช้ 200นะซึ่ง
อืม เอออย่างนี้ก็ดูง่ายดีนะดูง่ายนะอันเนี้ย
ก็ดูง่ายฮะ
อ่า
ดูง่ายเลยฮะไม่ได้ไม่ยากไม่ซับซ้อนอะไรฮะ
ค่ะ
แต่ถามว่ามันจะแม่น 100% ไหมมันไม่ขนาดนั้นแต่ว่าเบื้องต้นนั้นคุณจะเห็นภาพพอเปิดกราฟปุ๊บฉัน เขาเรียกอะไรแต่เหมือน
อืม
มีในใจแล้วละฉันควรซื้อหรือควรไม่ซื้อหรือจะขายอะไรพวกเนี้ย
อือหือ
เนี่ยพอหลุดเส้น50เนี่ย ระยะกลางถ้าสมมติคุณมีหุ้นอยู่สมมติคุณไม่ได้ trading เนาะคุณซื้อเพราะว่าพื้นฐานหรืออะไรก็วางไปนะถ้าหลุดตรงนี้ผมว่าก็ควรลดความเสี่ยง
ค่ะ อือหือ
แต่ว่าถ้ายิ่งหลุดอย่างนี้ยิ่งโอ้โหไม่สวยละ
อืม อืมอืม
ถูกไหมฮะมันหลุดในรอบ1ปีอันนี้คือไม่สวยละ
โอเคค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ควรต้องลดความเสี่ยง
ได้ค่ะขออีกสักตัวหนึ่งแล้วกันค่ะเพื่อนก็เลยแล้วกันเพื่อนรุ่นใหญ่หน่อย Advance ค่ะ
อันนี้ทรงมาคล้ายกันแต่ว่า Advance ยังดูทรงดูดีกว่านิดนึงนะเพราะว่ายังไม่ได้ลดโทษทีครับยังไม่ได้หลุดตัวเส้นสีขาวลงมา
อืมเส้นร้อยวันยังอยู่นะ
เส้น200 เส้น 200วัน
เอา 200 200 ยังอยู่
แต่ตอนนี้ถามว่าแบบ ควรจะรีบซื้อนู่นนี่ไหมผมคิดว่าก็ยังไม่ต้องรีบนะครับเพราะว่า
อืม
เนี่ยระยะกลางมันยังกลับไปยืนไม่ได้หรอก
อือหือ
มันเหมือนมันลอยๆอยู่ตรงนึกภาพออกไหมคือ
ค่ะ
คุณจะลงก็ไม่ลงถูกไหมจะลงคุณก็ไม่ลงจะขึ้นคุณก็ยังไม่ขึ้นมันเหมือนแบบ ลอยๆสวิงสวิงตรงเนี้ยมันจะ คือถ้าจะเล่นมันก็เล่นได้แบบแคบๆหรือถ้าพูดกันให้เห็นภาพคือตอนนี้เหมือนไม่ยังไม่มีนักทุนอาจจะเป็นรายใหญ่หรือรายอะไรก็แล้วแต่เขายังไม่ได้มาโฟกัสตัวนี้มันก็เลยทำให้ราคาหุ้นเนี่ยมัน
อืม เก็งกำไรเอา อือหือ
วิ่งไปสวิงมาอยู่ในกรอบแคบๆเพราะฉะนั้นถามผมนะมีสองทางเลือกหนึ่ง
ค่ะ
ย่อลงมาเส้นนี้ ลุ้นเด้ง
อืม
กับแบบที่สองคือเด้งกลับขึ้นไปแล้วผ่านสักสองเส้นเนี้ยประมาณ เราค่อยเล่น
โอเค
ตอนนี้คือ wait and see
ได้ค่ะตีเส้นตามกันได้นะเป็นวิธีที่คิดว่าถ้าคนไม่เก่งเทคนิคก็สามารถทำได้เป็นวิธีที่ดีมากเลย
ครับ ดูได้ครับดูง่ายๆเลยครับไม่มีอะไรซับซ้อนเลยครับ
อืม โอเคค่ะพี่แบท
ใช้ได้เบื้องต้นนะ
วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ